ในการทำงานเนี่ยความขัดแย้งที่ดีเนี่ยควรจะจบในโต๊ะประชุม คือว่าเอาให้มันจบเลยจะดุเดือดรบราฆ่าฟันกันขนาดไหนก็เอาให้จบในห้องประชุมนะครับแต่บางทีมันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะนี่คือเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับองค์กรหลายองค์กรเนี่ยนะฮะมีความขัดแย้งอยู่ แต่ไม่ได้มีความขัดแย้งในแบบที่คนนั่งเถียงกัน แต่มันอยู่ในรูปแบบของความเงียบและคลื่นใต้น้ำซึ่งอันนี้เนี่ยนะฮะส่งผลเสียมากกว่าความขัดแย้งที่พูดออกมาเยอะมากๆเลย ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับปัญหาประเภทนี้อยู่มากเลยทีเดียวนะครับผมเลยอยากจะมาแนะนำ3วิธีสื่อสารเพื่อป้องกันไม่ให้ที่ทำงานของเราเนี่ยมีพฤติกรรมเงียบๆแล้วก็แต่ว่าทำร้ายองค์กรแบบนี้นะครับ
Mission to the Moon Podcast brought to you by
Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทำทุกอย่างให้รวดเร็วในราคาที่เหลือเชื่อ ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกัน Sunday รับส่วนลดทันที 10%เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easysunday.com สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยเรื่องความเงียบกันหน่อยนะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงความเงียบเนี่ยจริงๆ เราก็คงคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะนะฮะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะไปด้านที่ดีมากกว่านะครับเวลาคนเงียบเนี่ยหลายคนก็จะเข้าใจว่าเขาเข้าใจเขาเห็นด้วยแหละนะฮะเขาคงไม่มีปัญหาอะไรนะฮะแต่จริงๆเนี่ยความเงียบมันอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ที่อันตรายมากกว่านั้นก็ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายในองค์กรนะฮะความขัดแย้งเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากๆของทุกองค์กรนะครับไม่มีองค์กรไหนหรอกที่ทำงานกันแล้วไม่มีการขัดแย้งกันเลยนะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะอยู่ร่วมกันได้แบบว่าไม่มีใครไม่เห็นด้วยใครเลยนะครับซึ่งสาเหตุของความขัดแย้งเนี่ยนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการคิดเห็นต่างกันนะครับแล้วอาจจะมาจากเรื่องอื่นนะฮะจุดมุ่งหมายต่างกันผลประโยชน์ต่างกันนะครับแล้วมันก็มีความจำเป็นที่คนร้อยพ่อพันแม่จะต้องมาเห็นพ้องต้องกันในทุกๆเรื่องความขัดแย้งจริง healthy ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าทำให้เราเอามุมมองของหลายๆคนเนี่ยมาคุยกันบนโต๊ะนะฮะแต่ว่าในการทำงานเนี่ยความขัดแย้งที่ดีเนี่ยควรจะจบในโต๊ะประชุมหรือว่าในที่ที่เราคุยกันนะครับคือว่าเอาให้มันจบเลยจะดุเดือดรบราฆ่าฟันกันขนาดไหนก็เอาให้จบในห้องประชุมนะครับแต่บางทีมันไม่เป็นอย่างนั้นนะฮะนี่คือเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับองค์กรหลายองค์กรเนี่ยนะฮะ มีความขัดแย้งอยู่ แต่ไม่ได้มีความขัดแย้งในแบบที่คนนั่งเถียงกัน แต่มันอยู่ในรูปแบบของความเงียบและคลื่นใต้น้ำซึ่งอันนี้เนี่ยนะฮะส่งผลเสียมากกว่าความขัดแย้งที่พูดออกมาเยอะมากๆเลย หลายคนอาจจะมองว่าความเงียบในที่ทำงานคือสิ่งที่ดีนะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นอาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นภัยจากความเงียบก็เป็นไปได้นะครับโดยภัยจากความเงียบนี้เกิดขึ้นได้หลายทิศทางนะฮะทั้งจากลูกน้องเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะหัวหน้าทีมนี้ยิ่งอันตรายเลยนะฮะเพราะว่าหัวหน้าเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อการทำงาน ของทุกคนในทีม ซึ่งถ้าหากความเห็นระหว่างลูกน้องกับหัวหน้าไม่ลงรอยกันอย่างรุนแรง หรือมีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรง แล้วไม่เคลียร์กันให้จบ ไม่พูดคุยกันให้จบ มันจะสะสม สะสมก็จะสะสมนานขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนบางทีไม่สามารถแก้ไขได้และกลายเป็นคลื่นใต้น้ำกลายเป็นการเมืองในที่ทำงาน กลายเป็นส่งผลกระทบต่อการทำงาน โดยที่ไม่มีใครพูดอะไรกันนะครับเราเรียกคำนี้ว่า quiet retaliation นะฮะหรือการกลั่นแกล้งเงียบๆในที่ทำงานนั่นเองนะครับ quiet retaliation ในหัวหน้าเนี่ยนะครับเป็นพฤติกรรมที่ต้องบอกว่ามีหลายอย่างเลยนะฮะมีตั้งแต่การไม่ยอมให้ feedback ในงานนะครับหรือให้ feedback ที่ไม่ชัดเจนกับลูกน้อง feedback ใช้งานไม่ได้ ไม่ใส่ใจแก้ไขช่วยเหลือลูกน้องนะครับทั้งที่ช่วยได้นะฮะไม่ให้ข้อมูลต่างๆ ไม่ให้ทรัพยากร ไม่ให้สิ่งที่จำเป็นต่อการทำงานเพื่อให้ลุล่วงนะฮะรวมถึงจงใจเพิกเฉยต่อความเห็นของลูกทีม ขัดขวางความก้าวหน้าของคนในทีมนะครับตลอดจนชอบนัดประชุมพร่ำเพรื่อนะฮะทั้งที่ควรเอาเวลาไปทำงาน แล้วก็ไปทำให้สำเร็จตามเป้าหมายมากกว่านะครับอ้างอิงจากบทความ Does Your Company Has a Culture of a Quiet Retaliation นะครับโดย Sarah Noll Wilson และ Teresa Peterson นะครับจากเว็บไซต์ Harvard Business Review นะครับระบุไว้ว่าจากการรายงานของคณะกรรมการเพื่อความเสมอภาคในการทำงานของสหรัฐอเมริกานะครับ EEOC ย่อมาจาก US Equal Employment Opportunity Commission นะครับในปี 2020 เนี่ยในสหรัฐเนี่ยมีพนักงานถูกกลั่นแกล้งผ่านกระบวนการที่เรียกว่า quiet retaliation เนี่ยในองค์กรสูงถึง 55.8% นะครับซึ่งส่งผลเสียต่อพนักงานทั้งในด้านชื่อเสียงกำลังใจในการทำงานนะครับการเงินสุขภาพจิตหน้าที่การงานเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ quiet retaliation นับเป็นภัยคุกคามต่อการเติบโตขององค์กรอย่างยิ่งและเป็นปัญหาที่ซุกไว้ใต้พรมเพราะไม่มีใครพูดกันนะฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าการไม่พูดกันเพื่อหลีกเลี่ยงการประทะการลดปัญหาถึงตัวก็น่าจะดีหรือเปล่านะครับแต่ต้องบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยถ้าทำไปนานๆนะฮะและกินเวลาเป็นปีๆเนี่ยนะครับมันจะไปสร้างความเรียกว่าพอมันไม่คุยกันต่างคนก็ต่างคิดเรื่องตัวเองถูกไหมฮะแล้วก็เกิดพฤติกรรมที่เรียกว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นเกิดขึ้นนะฮะไอ้พฤติกรรมนี้เนี่ยบางทีคนออกไปแล้วนะก็ยังทิ้งรอยแผลไว้ในใจของคนในองค์กรนะครับไม่เพียงแต่ตัวเหยื่อแต่ยังถึงรวมถึงคนรอบข้างด้วยนะฮะซึ่งพฤติกรรมในลักษณะนี้เนี่ยสร้างบรรยากาศแห่งความกลัวในที่ทำงาน ซึ่งไม่ใช่บรรยากาศที่ดีเลยนะครับมันทำให้คนหวาดระแวงว่าจะตกเป็นเหยื่อรายต่อไปหรือเปล่า รู้สึกว่าไม่มั่นคงนะครับลดศักยภาพการทำงานของทีม ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานนะครับลดความคิดสร้างสรรค์นะฮะและหากปล่อยทิ้งไว้นานๆพฤติกรรมทางลบนี้อาจจะหยั่งรากลึกกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่มีใครต้องการในที่สุดได้ ไม่มีใครอยากมีปัญหาหรือโต้เถียงกับหัวหน้าที่มีอำนาจนะครับอยู่แล้วนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหลักการเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ผู้ใต้บังคับบัญชาก็ เลือกที่จะรับมือด้วยความเงียบเวลาเจอแบบนี้ ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่พฤติกรรมความเงียบอีกอันหนึ่งซึ่งไม่ดีเหมือนกันนะฮะเราเรียกว่า passive aggressive นั่นเอง passive aggressive เนี่ยนะครับโกรธเงียบๆทำร้ายทั้งเราและผู้อื่นนะครับเวลาเราไม่พอใจใครสักคนหนึ่งแต่เลือกจะบอกว่าไม่เป็นไรไม่มีอะไรเพื่อตัดจบบทสนทนาไป แต่ลึกๆแล้วเนี่ยความไม่พอใจนั้นไม่ได้ถูกจัดการเลย และยังคุกรุ่นอยู่ในใจตลอดเวลา คล้ายๆกับภูเขาไฟรอวันระเบิด นี่คือหนึ่งในรูปแบบพฤติกรรมของ passive aggressive นะฮะโดยเราถูกสอนมาว่าความโกรธเป็นอารมณ์ด้านลบ ไม่มีใครชอบคนเกรี้ยวกราด เจ้าอารมณ์ดูไม่เป็นมืออาชีพนะฮะเราก็เลยใช้วิธีการเงียบซะเลยนะฮะคือโกรธแต่ไม่พูดนะฮะต่อต้านแบบเงียบๆหรือวิธีการที่เรียกว่า passive aggressive นั่นเองนะครับซึ่งเมื่ออยู่ระหว่างความขัดแย้งคนที่มี passive aggressive เนี่ยนะครับอาจจะดูเงียบๆดูแบบนิ่งๆใจเย็นๆดูไม่เดือดร้อนนะฮะหลายคนเชื่อด้วยซ้ำว่าเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้อง เพราะถ้าไม่แสดงอารมณ์การปะทะย่อมไม่เกิดขึ้นดังสำนวนที่ว่าน้ำขุดไว้ในน้ำใส่ไว้นอก อย่างไรก็ดีเมื่อความโกรธไม่ได้หายไปไหนนะครับท้ายที่สุดอารมณ์มันก็สะสมสะสมสะสมอ่ะแล้วมันก็ถูกแสดงออกทางอ้อมผ่านพฤติกรรมลบๆด้านอื่นนะครับที่มีตั้งแต่การนิ่งเงียบเพิกเฉย รับปากแต่ไม่ทำตามนะฮะทำตามทำตามครึ่งเดียว นินทาลับหลังพูดจาเหมือนจะช่วยแต่ไม่ช่วยนะครับพูดให้รู้สึกผิด พูดจาเหน็บแนมผัดวันประกันพรุ่ง หรือหาทางเอาคืนเมื่ออีกฝ่ายผิดพลาดนะครับทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์ของคนในทีมแน่นอนมันส่งผลเสียต่อทีมเวิร์กเป็นอย่างยิ่ง passive aggressive เป็นพฤติกรรม toxic ที่หลายคนเลือกหยิบมาใช้ปกป้องตัวเองและลดการปะทะ ซึ่งจะต้องบอกว่ามันเป็นการทำงานแบบปากยิ้มแต่ตัวเองถือมีดรอไว้ข้างหลังรอแทงอีกฝ่ายหนึ่งนะครับดูเผินๆแล้วพฤติกรรมนี้เป็นแค่ปัญหาระหว่างตัวบุคคล แต่ พฤติกรรมแบบ passive aggressive เนี่ยส่งผลเสียต่อองค์กรแน่ๆนะฮะแต่ว่าอย่างไรล่ะนะครับหัวหน้าหลายคนอาจจะเคยเจอการเอาคืนของลูกน้องนะครับสั่งงานไปแต่ลูกน้องก็ทำเป็นลืมทำเป็นปล่อยงานให้ล่าช้าพลาดครั้งแล้วครั้งเล่านะครับหรือว่ามีการสอดไส้งานวางระเบิดนะฮะกับระเบิดไว้อะไรแบบนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับยิ่งเกิดบ่อยครั้งเนี่ยผู้บริหารระดับสูงกว่านั้นอีกก็จะเพ่งเล็งมาที่หัวหน้าของเรานะครับเมื่อเป็นอย่างนั้นทีมเวิร์กก็แย่ลงย่อมสะท้อนถึงภาวะผู้นำของหัวหน้า ยังไม่นับวัฒนธรรมจับกลุ่มว่าร้ายของพนักงานนะครับพฤติกรรมนี้ไม่เพียงแต่ระดับที่หัวหน้าที่ตกเป็นเป้านะครับพนักงานทั่วไปก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อของการนินทาได้เช่นกัน เกิดเป็นปัญหาระหว่างตัวบุคคลทำให้ทำงานร่วมกันไม่ได้นะครับ อาจร้ายแรงถึงขั้นมีคนทนไม่ไหวก็ต้องลาออกไปในที่สุดแต่อย่างที่บอกครับแผลยังอยู่เสมอ นอกจากนี้ในองค์กรที่มี passive aggressive เป็นวัฒนธรรมนะฮะยังเป็นองค์กรที่คนมักมีแนวคิดที่ว่าไม่เห็นจำเป็นต้องพูดอะไรเลยฉันอยู่เงียบๆดีกว่านะครับจึงไม่ค่อยได้รับ feedback จากพนักงาน ซึ่งถือเป็นคนที่รู้ปัญหาและข้อมูลเชิงลึกที่แท้จริงนะครับ โดยเฉพาะคนที่อยู่หน้างาน พอไม่รู้ปัญหา ก็ถูกปล่อยผ่านกระทั่งปัญหาเล็กๆนะครับที่ดูเหมือนไม่มีอะไรบานปลายกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต เรื่องนี้รวมถึงการนำเสนอไอเดียที่อาจจะพัฒนาหน่วยงานได้ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับก็ไม่เสนอส่งผลต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่นะครับก็กลายเป็นองค์กรที่ไม่ฟังเสียงสะท้อนผู้ร่วมงานไปเพราะผู้ร่วมงานไม่พูดด้วยเนี่ยนะฮะก็เสียโอกาสในหลากหลายแง่มุมแล้วเราจะทำอย่างไรถึงจะจัดการกับปัญหานี้ได้นะครับถ้ามองลึกลงไปเนี่ยปัญหาของพฤติกรรม passive aggressive เกิดจากการปิดกั้นการสื่อสารไม่แสดงออกจริงๆว่าตนต้องการอะไรอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรเมื่อเผชิญหน้ากับความขัดแย้งและความไม่พอใจคนเหล่านี้จะสื่อสารความโกรธผ่านความเงียบให้ปัญหาเฉพาะหน้าผ่านไปแล้วค่อยเมินเฉยหรือทำร้าย คนรวมถึงสิ่งที่ไม่ชอบนะครับหากมองดูดีๆแล้วมันอยู่ในหมวดเดียวกันกับ quiet retaliation เหมือนกันนะผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอกับปัญหาประเภทนี้อยู่มากเลยทีเดียวนะครับผมเลยอยากจะมาแนะนำ3วิธีสื่อสารเพื่อป้องกันไม่ให้ที่ทำงานของเราเนี่ยมีพฤติกรรมเงียบๆแล้วก็แต่ว่าทำร้ายองค์กรแบบนี้นะครับข้อแรกคือลดช่องว่างระหว่างการสื่อสาร ในที่ทำงานของคนส่วนใหญ่ที่มีพฤติกรรม passive aggressive นะครับพฤติกรรม passive aggressive เนี่ยจริงๆเนี่ยนะฮะมันมักจะเริ่มต้นมาจากการที่ครอบครัวเนี่ยกดดันและไม่ยอมรับการแสดงออกทางอารมณ์อย่างตรงไปตรงมานะครับเราก็เลยเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กๆว่าเฮ้ยการแสดงออกว่าชอบไม่ชอบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันเป็นการแสดงออกที่แบบทำไปแล้วไม่ work ก็เลยเงียบๆดีกว่านะครับครอบครัวที่กดดันและเคร่งเครียดเป็นปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้เกิดพฤติกรรม passive aggressive ในตอนโต นะครับคนกลุ่มนี้จะเติบโตมาพร้อมกับการรอคำอนุญาตจากครอบครัวว่าทำอะไรได้หรือไม่ได้นะเพราะต้องคอยห่วงภาพลักษณ์ตลอดเวลาครอบครัวลักษณะนี้เนี่ยจะไม่ค่อยยอมให้คนในครอบครัวสื่อสารความต้องการออกมาจริงๆความกดดันจึงสะสมและกลายเป็นพฤติกรรมแบบ passive aggressive เมื่อเติบโตขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการเปิดพื้นที่สื่อสารของหลายองค์กรเลือกหยิบนโยบาย Open Door มาใช้ซึ่งหมายความว่าประตูห้องของหัวหน้าจะเปิดอยู่ตลอดเวลาและลูกน้องทุกคนสามารถเดินเข้าไปคุยปรึกษาหรือขอคำแนะนำจากหัวหน้าได้แบบไม่ต้องเกรงใจนะครับโดยมีหัวหน้าพร้อมรับฟังและใส่ใจอย่างจริงจังทั้งนี้เพื่อลดช่องว่างระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องนั่นเองนะครับข้อ2คือการสื่อสารกับความโกรธของตัวเองเคยมีคำกล่าวว่าคนใช้อารมณ์ไม่เป็นมืออาชีพซึ่งผมก็คิดว่าหลายคนน่าจะเห็นด้วยนะฮะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยการตีความแนวคิดนี้เนี่ยก็อาจจะไปกระตุ้นพฤติกรรม passive aggressive ได้นะฮะคือไม่ได้หมายความว่าเราสามารถที่จะไปเคลี้ยงของใส่ใครได้ไม่ใช่อย่างนั้นเพราะว่าจริงๆเราก็ต้องควบคุมอารมณ์ในระดับที่เหมาะสมแต่ไหนก็ดีการกดทับอารมณ์ของตัวเองไว้โดยเฉพาะอารมณ์โกรธเนี่ยมันจะทำให้เกิดความเก็บกดนะฮะรวมถึงลดการสื่อสารด้วยเพราะพื้นฐานความเชื่อตรงนี้เนี่ยมันตรงข้ามกับธรรมชาติของมนุษย์นะฮะซึ่งมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับการลดแรงปะทะระหว่างผู้ร่วมงานในองค์กรจึงไม่ใช่การห้ามแสดงอารมณ์แต่เป็นการแสดงอารมณ์อย่างถูกต้องและจัดการกับอารมณ์อย่างถูกต้องถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะต่างหากนะครับในบทความ How to Manage Your Anger at Work นะฮะ Riz Flossin นะฮะแล้วก็ Molly West Duffy นะครับบนเว็บไซต์ของ Harvard Business Review เช่นกันเนี่ยกล่าวไว้ว่าสิ่งที่ควรทำนะครับเมื่อรู้สึกโกรธไม่ใช่การข่มกลั้นอารมณ์ไว้หรือสาดอารมณ์ใส่ใครแต่คือการรู้ตัวณเวลานั้นแล้วก็อนุญาตให้ตัวเองรู้สึกโกรธได้ นะครับรู้ตัวนะแล้วก็อนุญาตตัวเองรู้สึกโกรธจริงๆนี่ก็คล้ายคล้ายศาสนาพุทธนะฮะแบบ feel ประมาณนี้เลยนะฮะและหากอ้างอิงงานวิจัยเมื่อคนเราโมโหมากๆเนี่ยความดันเลือดจะสูงขึ้นเยอะมาก ซึ่งแน่นอนว่าไม่ดีต่อสุขภาพถ้าเป็นบ่อยๆนะครับทำให้เกิดปัญหาขึ้นอีกเยอะเลย ดังนั้นเราก็ควรจะหาได้ว่าปัจจัยหรืออารมณ์ใดที่ซ่อนอยู่ใต้ความโกรธของตัวเอง ความโกรธส่วนใหญ่เนี่ยมันมีรากฐานจากอะไรหลายอย่างนะมันมีรากฐานจากความ insecure มีรากฐานจากความกลัวนะครับ เช่น กลัวจะเสียความน่าเชื่อถือ กลัวจะรู้สึกไม่ดี กลัวภาพลักษณ์จะเสียอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราลองพูดคุยกับตัวเองตอนโกรธเพื่อในท้ายที่สุดเราจะได้เข้าใจมันและรับมือมันได้อย่างถูกต้องเนี่ยเราก็จะจัดการกับเรื่องนี้ได้ดีขึ้น นอกจากนี้หากมีเพื่อนร่วมงานทำให้คุณโกรธคุณควรจะสื่อสารโดยตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนว่าวันนี้จะพูดอย่างไร เราต้องการเรื่องอะไรจากบทสนทนานี้ และหากไม่สามารถจัดการกับความโกรธได้จริง ๆ สิ่งที่ควรทำและเรียบง่ายที่สุด คือการพูดออกไปตรงๆครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เรากำลังมารุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ยมันคืออะไรแล้วต้องการอะไรจากเรื่องนี้บางทีแค่นี้แหละครับที่จะช่วยจัดการเรื่องทั้งหมดได้ ข้อที่ 3 คือระวังคำพูดการสื่อสารในองค์กรนะฮะคือจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าการพูด feedback การตักเตือนการนำเสนออะไรแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเลือกคำพูดไม่ดีมันอาจจะกระทบจิตใจคนฟังได้ วิธีการลดผลกระทบของคำพูดเหล่านี้ จึงเป็นการโฟกัสที่ประเด็นปัญหา ไม่ใช่โฟกัสที่เรื่องอารมณ์และปัจจัยแวดล้อมและไม่ใช่ที่เจ้าตัวนะครับเขาด้วยนะฮะแต่โฟกัสที่ปัญหาโฟกัสที่พฤติกรรมนะครับหลีกเลี่ยงนะผมเน้นเลยนะฮะหลีกเลี่ยงการโจมตีตัวบุคคล หากลูกน้องมาสายเนี่ยนะครับควรใช้คำพูดว่าผมสังเกตว่าช่วงนี้คุณมาสายนะไม่ใช่คุณมาสายอีกแล้วคุณมีนิสัยที่แย่จริงๆนะฮะแบบนี้นะฮะนี่คือการโจมตีตัวบุคคลนะครับพูดง่ายๆก็คือเราต้องมีศิลปะในการพูดท้ายที่สุดนี้เนี่ยนะครับความเงียบในที่ทำงานไม่ใช่สิ่งปกตินะฮะจำไว้เลยว่าในที่ทำงานที่มันเงียบไปหมดเลยไม่มีใครคุยอะไรกันเลยเนี่ยนะฮะที่ทำงานเป็นพื้นที่เราควรจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับหากเกิดปัญหาในระหว่างเพื่อนร่วมงานก็ต้องสื่อสารทำความเข้าใจพยายามหาทางออกร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเงียบเมื่อเกิดขึ้นเยอะเดินเข้าไปถึงไม่มีใครคุยกันเลยทุกคนพยักหน้าหงึกๆเนี่ยต้องระวังนะฮะคุณอาจจะเจอ quiet retaliation หรือว่า passive aggressive ในองค์กรได้นั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by
Sunday InsurTech ประกันที่ผมเลือกใช้ Smart Insurance Bond Simple ประกันยุคใหม่ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีทำทุกอย่างให้รวดเร็วในราคาที่เหลือเชื่อ ด้วยประกันที่ออกแบบมาด้วยใจ แล้วคุณจะลืมประสบการณ์ประกันภัยแบบเดิมๆ สนใจซื้อประกัน Sunday รับส่วนลดทันที 10%เพียงใส่โค้ด Mission to the Moon ที่หน้าชำระเงินบนเว็บไซต์ easysunday.com